ละพุทโธ สังฆังวุตายาโน ธัมโมโรกุตโรวะโรสังโฆมัคคะประโคจอิจตังรัตตยังเอตสานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปทวาอันตรายาจะนัสสันตุละสัพพโสเทภวันตุเม พุทธังเบิกธัมมังเบิกสังฆังเบิกเทวานังมหาพรหมนารายณมาตาปิตุคุณูอาจารยมหาประภูมิธรณีคงคาสักการะวันทนังภวันตุเม เมื่อแสงประทีปอันเป็นสีซึ่งมงคลชัย ได้ขึ้นอภิวันวันทาเป็นลำดับต้นแล้ว ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญนะครับ อานิสงส์บารมีของพ่อลาน ร่วมในการจุดถวายเทียนราศีทั้งสี่ทิศจักรราศีกราบเรียนเชิญพ่อลาน กราบเรียนเชิญพ่อตองพร้อมทั้งพ่อติ๊กนะครับและบารมีแห่งองค์พ่อนารายณ์นรสิงห์ครับผม กราบเรียนเชิญนะครับขึ้นถวายเทียนจักรราศีทั้งสี่ทิศ ละโอมละเสร็จแล้วจะขอพนมหัตถยอโมน้อมอารัธนาเทวาทุกพระองค์ทุกชั้นฟ้าทุกจักรราศี ทั่วทุกอมรคันเทวานังมหาพรหมานังกเนสายมาตาปิตุวันทา เทพเทวดาผู้ทรงสถิตประจำวันประจำเดือนประจำจักรราศีทั้งสี่ทิศมาสถิตเปิดนิมิตมงคลทั่วทรงสถานจะไหว้น้อมอารัธนาจิตวันทาขึ้นถวายปวงเทพไทยเทวดาทุกพระองค์พระทรงญาณไหว้ครูบูชาจะตอบตอบแทนพระพุทธคุณบูชา องค์การพินทุนาคาอุปนมประมาสัพพติมะมะอธิกเปสุอากโต ปัจจตุรุมังทิสวานโมพุทธายะเชิญโคนโตเทวสังคโยสหสะเทวสังคจะสัพเพอินทาปะมะนานายังสันติเทวตารักขันโตสัพพทาอภิปูชยามะเปิดมงคล จักรราศีทั้งสี่ทิศเปิดทั้งแปดทิศเปิ ทั้งเสเพชรทั้งทิศอัคเน ทักษิณหรดีปัจฉิมพายัพอุดรอีสานวเตเพตุมเหตังรักขันตุอโรคยนะสุเขนะจะวันตา เทิน เทพเทวดาทุกพระองค์ทั่วทุกจันฟ้าทั่วทุกอมรทังทรงประทับประดิษฐานน้อมอารัธนาอัญชุลีพระทรงธรรมแสงประทีปเทียนจักรราศีถวายวันทาเทวาทุกพระองค์เมตตา วันธนาจุติเอหิจปฏิภาหายะวันธนาอิมินาสกาลินะวันธนังอภิปูชยามะ สาธุลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญปู่เดชพร้อมทั้งปู่เอ ขึ้นถวายใบสีเทพ รับเสด็จเทพเทวดาทุกพระองค์มหามงคลอันประเสริฐณกรบัดนี้ นะโม โอมกเนสายะปิสุวันเทวา พมจโลกาธิปติสหปติกตัญชลีวา อันทิวารังสันติทัสสปปะปะปะคันทชาเปกเทเสติกตัญชลี วันธนังมหาอภิปูชยามะเบิกมงคลพระทรงสถานทั้งแสงประทีปวันทาทรงสถานใบสีเทพพรหมา ขึ้นถวายเราเทพเทวดาทุกพระองค์ทั่วทุกชั้นฟ้าทั่วทุกอมรทัน เบิกทั้งมหามงคลพระทรงทันเสด็จมาประดิษฐานอำนวยโอเรพระพรชัยยะชัยยะมังคลังเชิญเทพเทวา องค์ทักษิณทะเล นาคาวิองค์กัมมุนาคเมมาเสติสเวบุรพากันจันเทในเราเทพเทวดาทุกพระองค์พระทรงทัน อนุโมทนาพระทรงเชิญ เมื่อเบิกพระฤกษ์มหามงคลดังแสงประทีปธูปเทียนใบสีเทพพรหมาขึ้นถวายรับเสด็จเทพเทวดาทุกพระองค์อันเป็นมหามงคลแล้ว ลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญอานิสงส์แม่ลีน่าพร้อมทั้งแม่น้องปทุมขึ้นถวายจุดแสงประทีปธูปเทียน บายสีหม้อแขกทรงสถานหน้าการประพิธีอันเป็นสีซึ่งมงคลชัยยาณวโอกาสดีได้เลยนะครับกราบเรียนเชิญนะครับแม่ลีน่าพร้อมทั้งแม่น้องปทุมนะครับขึ้นถวายอันเป็นสีซึ่งมงคลชัย ปูลัมหิกาลสังกุสเลนะจโตสัพพสันนจิตโต วิริยังหิฉันเตจิเตวิมังสายะปหิงจหิงจทานันจสีลันติคุเนภยุตโต พุทธธรรมสังเกนานาธิกเมนะพเตนะพุทโธปทยวาจายะภวยันติปเทนิยติอธิกุสลไมหังอนาคตเรมหายถาภวาโลเกปโนมหาตถาอหังปิพุทโธปิสามิมหากุรุโกสัพพสตนังมหาธิเกสิติปสิทธิเมปสิทธิผลมหามงคลทรงสถานธูปเทียนอภิวันทรงสถานใบสีหม้อทองรับเสด็จเทวาองค์พระแม่มาตาพระทรงบันดาลนำพาความบริบูรณ์และความสมบูรณ์พูนผลความมั่นคงร่มเย็นถาวรวัฒนาจงบังเกิดเป็นมหาบารมีแด่คณะประธานในพิธีญาติวงโกษานกรบดีด้วยเถิดสาธุวันทมาอนุโมทยามะนโมมหาเทวาองค์พระแม่มาตาอนุโมทนา ในลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญแม่เพชร พร้อมทั้งแม่น้ำขึ้นถวายใบสีตอง นะครับพร้อมทั้ง แม่พรนะครับ แม่พรขึ้นถวายใบสีปากชามพร้อมทั้งแม่เก๋นะครับสี่มุมเมืองนะครับขึ้นถวายใบสีปากชาม รับเสด็จรับพระพรเทวาทุกพระองค์ทุกชั้นฟ้าท่านเสด็จอำนวยอวยพระพรสู่ทรงสถานไหว้ครูบูชาจะไหว้ทั่วทุกทางเทวาฟ้าดินทุกพระองค์เข้ารับการบูชา ปัทมังโพธิปลังกัง ทุติยังอนุสกังมหาตติยัง จักกมังเสทัง จัตตทังรตะนมรังมหาปัจจมัง อาชาปรัญจมุจลินเทนา ชัตถมังสัตตมัง ราชตนัง สัตตหังมุนิเสวิตัง ปฏิปิตาชมพูทีเปมรเทวาหิ ปูชิตาเอเตสถามหาฐาเนอหังวันทามิทุระโต ละเพาะพรแห่งเทวาครูบาอาจารย์ทุกพยานท่านเมื่อได้ทรงสดับรับฟังพระทรงสถิตยังสถานถูกเทียนอภิวันบายสีทั้งหลายย่อกรพระบูชาพระทรงชัย ขึ้นถวายพระพรท่านเสด็จมารับการบูชา ลัว ในลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญแม่จัง พร้อมทั้งแม่ติ๊กนะครับขึ้นถวายใบสีหลักเก้านะครับวันทาบูชาทรงสถานหน้าประรำพิธีอันเป็นสีสุขมงคลชัยนะครับกราบเรียนเชิญแม่ติ๊กพร้อมทั้งแม่จังนะครับขึ้นถวายใบสีหลักเก้า นะครับแม่อังนะครับแม่อัง กราบเรียนเชิญแม่อังนะครับแม่อังพร้อมทั้งแม่ติ๊กนะครับขึ้นถวายใบสีหลักเก้า หลักเก้าพระทรงหลักชัยชัยยมังครังตถาราโภพระวันตุเต ขออัครมหามงคลพระมงคลทรงสถานแห่งครูบาอาจารย์เทพไทยเทวดาอนุโมทนาพระทรงสถานเป็นมหาสีมงคลพระสุภฤกษ์วสิทธิชระมหาภรตากสามหาสิทธิอากาเสพเทวตาสิทธิมุนิมหาจักรฐานโนมหาสิทธิปุริสาลขโนสิทธิภุมมเทวตาสิทธิจัตถสมหาวิสาปิจาวันทามิตังปสิทธิโชคปสิทธิชัยยะวันทาบูชาแห่งครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ท่านขอความเป็นศรีสิริมงคลจงมาเป็นกรรมสิทธิ์แด่ประธานในพิธีพระยาองค์พงศานกรปติ วสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังตถาคโตสิทธิบิดาสิทธิมารดาสิทธิครูบาอาจารย์ชัยสิทธิสิทธิกัมมาปสิทธิเมปสิทธิพระพรชัยด้วยพระพรแห่งครูบาอาจารย์เทพเทวดาทุกพระองค์บันดาลพระพรชัยยะชัยยะมังคลัง วันทาทูปเทียนอภิวัน ทั้งหลายสี่หลักเก้าชั้นดังเป็นหลักชวสิทธิเม สักการะอภิวันบูชา น้อมอาราธนาขึ้นถวายอภิวันบูชา นะครับร่วมในการขึ้นถวายเทียนจักรราศีสิบสองนักษัตริย์สิบสองราศีหน้าทรงสถานการประพิธีได้เลยนะครับ ผู้ที่ได้รับเทียนนะครับกราบเรียนเชิญนะครับร่วมในการขึ้นถวายเทียนจักรราศีสิบสองนักษัตริย์นะครับวันทาบูชานะครับได้ทรงสถานหน้าการประพิธีได้เลยนะครับ ยะมหังคูอาจารยมหาสรณังคโต อิมินาสกาลินาตัง เทวมาตาปิตุวันทาพภูมะธรณีคงคา ครูอาจารยะจะขออาราธนาวันทา ทั้งแสงปฏิมงคลทั้งสิบสองราศีพระทรงสถิตได้ขึ้นอภิวันถวายบูชา อีกทั้งทูปเทียนวันทา สักการะพวงมาลัยพุทธาจะยอผ้าใบสี โภชนาการหยิบมาเป็นมหามงคลทั้งหลายเหล่านี้ รับประทานในพิธีจะได้ขึ้นถวายอภิวันบูชา ละอภิปูชยามะยมหังครูอาจารยมหาสรณังคโต อิมินาสกาลินตัง ครูอาจารยังอภิปูชยามิตาติยัมปิยมหังครูอาจารยมหาสรณังคโต สิบนิ้วไหว้ถึงองค์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกแห่งหน ไหว้ถึงเทพเทวดาทุกพระองค์พระภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสงสารกลโลกขอท่านพระทรงโมทนาวสุปพยัญชนะสัมปันนังเถิดสามินังโภชนัง อุทกังวรังสัพพทาหิตายาสุขายาสันติ เทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันโตอโรคยนะสุเขนะจาอันว่าโภชนาการอันเป็นมหาอุดมจะได้ขึ้นถวายธูปเทียนสักการะพวงมาลัยพุทธาจยอพานใบสี เทวาทุกพระองค์ท่านทรงสดับรับการบูชาพระทรงเปิดพระบารมี ให้สัพพทุกขาสัพพอันตรายาจงวินาศสันติ มหามงคลโชคชัยมหาบารมีชัยเป็นสิริมงคลทรงสถานแด่กายาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลปฏิ ลัพพรแห่งเทวาทุกพระองค์ท่านถึงองค์ครูบาอาจารย์ให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะเถิดอินทเตเชนะพมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปฏิอาทิโจ ลัติมาภพาจันทิมาสันนโทขัตติโยตปฏิยานีตปฏิพรหมโนมหาอัฏฐสัพพมโหตตังพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวัชเชนะสุวัฒโนโหตุ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้น้อมอภิวันขึ้นถวายทั้งโภชนาการกินอันเป็นมหามงคลทั้งหลายเหล่านี้ ทรงสถานลงราชพิธียาวดีสามสิบหกห้องรับพระพรแห่งเทพเทวดาสิทธิมารังพระราชาตนังมหาสิทธินิพพานะนมุตตมังสิทธิเทโวหริหโรสิทธิพรหมทัตตระกังสิทธินโควิรูปโคมหาสิทธิจันทาจุสุริโยสิทธิอินโทจันนิตโยสิทธิกุเวโลนลุโนปิจาสิทธิอัคนีแสงประทีปวันทาบูชาเทียนจักรราศีสิบสองนักษัตรนี้ขอพระพรแห่งเทวาทุกพระองค์ผู้ทรงประจำทิศทั้งหลายอีกทั้งพระท้าววิรูหกวิรูปักพ่อทศรถท่านพ่อทศรัฐพระทรงอภิบาลอีกทั้งเทพไทยเทวดาเจ้าไหว้ถึงองค์พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งเทวาทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระยานสิทธิเจติมหาจเทวตาสิทธิโพธิมหาลุกขมหาเทวนังสิทธิอรหัตถปทันตโยสิทธิตูปัญจเทวตาสิทธิตูปัญจสัพพสังมหาสิทธิตาจลุกขานังวริยาปสิทธิมหามงคลสู่ดังสถานลงราชพิธีเป็นมงคลด้วยเถิดไหว้ครูบูชา ไหว้ฟ้าไหว้ดินเบื้องบนทั้งเบื้องล่างไหว้ทั่วทิศทา เชิญทุกพระยางเสด็จมาเบิกมงคลสู่โราชพิธี ในช่วงลำดับต่อไปนะครับเมื่อได้ขึ้นถวายอภิบาลวันทาบูชาทั้งแสงประทีปธูปเทียนยอขันพวงมาลัยทุกสายยอพานบายสีอันเป็นมหาสีสิริมงคลทั้งเทียนชัยแสงประทีปจักรราศีอันเป็นมหามงคลชัยแล้วนะครับ ก็จะตัดเข้าสู่การพิธีนะครับเปิดโภคทรัพย์ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่นะครับจะได้เดินทางนะครับทั้งไกลทั้งใกล้นะครับในวาระ
ฝากติดตามช่องเจ้หมวยเบิกบานด้วยนะคะ